เกิดกันมา เป็นมนุษย์ ได้ครอบครองกายมนุษย์ได้นี่ต้องถือว่ามีบุญมาก เพราะเป็นกายเดียวเท่านั้นที่พญามารกลัว เป็นกายที่แข็งทีเดียวแหละ เป็นฐานรองรับ ความรู้วิชา ท่านผู้รู้ ได้อย่างดีที่สุดเลย เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถทำกันได้ทุกคน ถ้ามีความเพียรพยายาม ทำให้มันถูกหลักวิชา เพราะนั้นถ้าหากวันไหนเราทำไม่ได้ผลแสดงว่ามันไม่ถูกหลักวิชา แล้วก็ ทบทวน สิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟัง ว่าดูเหมือนง่ายๆแล้วเราฟังผ่าน จริงๆคำมันง่ายแต่มันลึกเนอะ ง่ายแต่ลึก เพราะมันเป็นคำประสบการณ์ภายใน ภาษาประสบการณ์ ในตอนนี้ลองนั่งเนี่ยลองปล่อยนิ่งๆเบาๆตาเปลือๆอย่าไปบีบเปลือกตานะ นิ่งนิ่งนิ่ง เดี๋ยวมันก็นิ่ง นิ่งเข้าไปอีก นิ่งเบาสบาย ผ่อนคลาย นิ่งนุ่มเบาสบาย ผ่อนคลาย ไม่คาดหวังว่าจะเห็นอะไร เห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นไร นิ่งนุ่ม เบาสบาย ผ่อนคลายเรื่อยไปเลย แล้วพอมันนิ่งนุ่มจริงๆผ่อนคลายจริงๆให้ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น เป็นของมันไปเอง Let it be เนี่ยปล่อยให้มันเป็นไป ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้นเรื่อยๆ สม่ำเสมอ แม้ไม่มีอะไรให้เราดู ทีนี้บางคนมันจะใจไปในท้องรู้สึก มันก็ยังยากอยู่ดี ถ้าอย่างนั้น เอางี้ เราหลับตาเฉยๆสบายตรงไหนเอาตรงนั้น คล้ายๆกับศูนย์กลางกายเนี่ยมันขยายไปแล้ว โตเท่ากับสภา แล้วเราเข้าไปอยู่ในศูนย์กลางกายแล้วทั้งก้อนกายเนี่ย แต่ความจริงตอนนั้น ความรู้สึกเราอาจจะอยู่ที่ลูกในตาก็ช่างมัน มันสบายตรงนั้นแล้วก็เอาตรงนั้นก่อน เหมือนเราไปนั่งอยู่ในศูนย์กลางกายทั้งตัว ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่มึนศีรษะ จะนิ่ง แล้วก็รักษาอย่างนั้น ปล่อยให้มันเป็นไป Let it be ปล่อยให้เป็นไป ให้มันอย่างนั้น ที่บางทีแสงสว่างมันแวบเกิดขึ้น หางตามั่งหัวตามั่งข้างหน้ามั่ง หรือบนศีรษะมั่ง แล้วก็ยังคงนิ่งอย่างเดิมไม่ต้องไปดึงลงมา ไม่ต้องไปดึงเอามาไว้ในท้องนิ่งๆเลยเฉยๆนิ่ง นุ่ม เบา สบาย แสงสว่างอยากจะอยู่ตรงไหนก็ปล่อยไปก่อน ตามใจเข้าไปก่อน เดี๋ยวเขาก็จะตามใจเราแล้วก็นิ่งเฉยๆการที่แสงสว่างเกิดขึ้น แม้ไม่ถูกที่ ที่เราต้องการ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เราเริ่มชนะความมืดไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เหมือนลมที่ค่อยๆเคลื่อนย้ายเมฆ ที่บดบังดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไปทีละน้อย นิ่งต่อไปอีก เบา สบายผ่อนคลาย นิ่งๆเฉยๆนิ่ง เบา สบาย ผ่อนคลาย ทำแค่นี้ นิ่ง นุ่ม เบาสบาย ผ่อนคลาย ไม่คาดหวังว่าจะเห็นอะไร เห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นไร เราทำใจหยุดนิ่งใสๆแค่นั้นเอง ยิ่งเราไม่อยากได้อะไรเนี่ย เราจะได้ทุกสิ่งที่ต้องการนี่มันก็เป็นเรื่องแปลก เนี่ยวางนิ่งเฉยๆไม่ผูกพันกับคน สัตว์สิ่งของ เพราะว่า คนก็ดีสัตว์ก็ดีสิ่งของก็ดีเดี๋ยวมันก็พังไปทั้งนั้น ต้องผุต้องพันไปสู่จุดสลายทั้งหมด แม้ชีวิตของเราเองก็เช่นเดียวกัน ก็ไปสู่จุดสลาย แต่ก่อนสู่จุดสลายเราต้อง ทำความสว่างให้ปรากฏก่อน ความสว่างเราต้องครอบครองได้ ความสว่างภายใน เพราะฉะนั้นตอนนี้นิ่ง นุ่ม เบา สบาย ผ่อนคลาย ไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นไร ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ใจไว้ในท้องไม่ได้ก็ไว้ตรงไหนก่อนก็ได้ เหมือนไม้แขวนเสื้อเราตอกตะปูไว้ตรงไหนเราไปไว้ตรงนั้นก่อน วันหลังค่อยไปตอกที่อื่นค่อยๆย้ายไป พอซื้อตู้มาก็ เอาเสื้อที่ แขวนไม้แขวนเสื้อไปแขวนในตู้ ยังไม่มีตู้แขวนไว้ตรงไหนก่อนก็ได้ นี่เหมือนกันนะลูกนะ มันอยู่ในท้องไม่ได้เอามันอยู่ตรงไหนก็ได้ หน้าผาก ศีรษะ หรือระหว่าง ตีนผมตรงนั้นแหละรอยต่อ คล้ายๆตาเราจะเหลือกข้างบน เหมือนมองอะไรข้างบน อย่างนั้นก็ได้ เพราะทางเดินของใจมีตั้งเจ็ดฐานนั่นแหละเราก็เลือกเอาซะก่อน แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าการทำสมาธิ เราทำได้ ไม่ได้ยากอะไรเลย ทำได้ ลูกทุกคนทำได้ สบายตรงไหนเอาตรงนั้น ไม่ต้องกลัวผิดหลักวิชา พอเรารู้แล้วว่า เป้าหมายเราไปฐานที่7แต่ว่าเริ่มต้นตรงไหนก็เอาก่อนก่อน สบายสบายไม่ยากเลย ผ่อนคลาย ไม่เห็นไม่เป็นไร ในใจใสใส ให้เยือกเย็น เหมือนอากาศ ห่อหุ้มตัวเราอยู่เนี่ย เย็นสบาย ไม่จ้าไม่ยากเลย ผ่อนคลาย ใจใสใส นิ่งๆนุ่มๆ ถ้าใครนึกดวงได้ก็นึก นึกไม่ได้ก็ช่างมัน เราไม่ใช่เทวดาเนี่ย เราก็เฉยๆนิ่งๆนึกถึงองค์พระ เอาพระไม่สวย เพราะเราเคยคุ้นกับเห็นอย่างนั้น ก็ไม่เป็นไรตามใจท่านไปก่อน เลยนึกได้แต่ มันไม่ชัดไม่ชัดก็ไม่เป็นไร เพราะแม้แต่ตามนุษย์เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเห็นอะไรชัดทุกอย่าง ของอยู่ไกล เราก็มองไม่ชัด ของแม้แต่ของอยู่ใกล้แต่อยู่ในที่สลัวสลัว มันก็ไม่ชัดอีกเหมือนกันแหละ ก็ไม่ใช่ว่าจะชัดทุกอย่างนะที่ลืมตาเห็น หลับตามันก็คล้ายๆกันนะ เราไม่ใช่เทวดาจะมีตาทิพย์ เพราะนั้นนิ่ง นุ่มเบา สบาย ผ่อนคลาย ตัวหายไปแล้วก็ช่างนิ่งเฉยๆเคว้งคว้างอยู่กลางอวกาศแล้วก็นิ่งไป ลองทำดูนะลูกนะ ทำไปเรื่อยๆสบาย ส่วนใครสามารถไว้ในกลางท้องได้ และดวงเกิด แล้วก็ดูเท่าที่มีให้ดูนะ จะไปเร่งโดยวิธีผิดๆคือไป บีบเค้นภาพ ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลยเนี่ย จะให้ชัด มากๆแบบที่ได้ยินว่า ชัดหนักเข้า ก็คือ ดูเท่าที่มีให้ดูนั่นแหละ แล้วก็ let it be ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะชัดขึ้นมาเองอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าเราไปบีบเค้นภาพจะปวดหัวผิดวิธีนะ แล้วก็ดูเฉยๆ แต่ใครองค์พระชัดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ ดูธรรมดา เหมือนดูก้อนอิฐก้อนหินอย่างนั้น เราดู พระจะ สีอะไรก็ตาม ทำด้วย วัสดุอะไรก็ตามแล้วก็ดูไป ดูเฉยๆดูโดยไม่มีอารมณ์ร่วม หรือดูไปงั้นๆน่ะ สักแต่ว่าดู ดูไปงั้นสักแต่ว่าดู เดี๋ยวเราจะเห็นคำอัศจรรย์คำว่าสักแต่ว่านะ คือพระก็จะค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้นเลย แล้วก็ใสเองนะใสเอง ใส ใส ใสสว่างขึ้น